สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้มาชมเหรียญพุทธซ้อนที่ ปลุกเสกโดยท่านอาจารย์ทองนะครับวัดสำเภาเชยจังหวัดปัตตานีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเป็นเหรียญที่สวยงามแล้วก็ ย้อนยุค ได้สวยมากๆนะครับ เนี่ยนะฮะลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนแบบนี้นะฮะมีหลวงพ่อทวดอยู่ด้านบน ท่านอาจารย์ทิมนะครับ นะด้านหลังก็จะเป็นพระเจดีย์ วัดช้างให้แล้วก็มีตุ๊กตาอยู่ข้างในแล้วก็มีช้างอยู่ด้านข้างนะครับเดี๋ยวเรามาซูมดูกันนะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเหรียญนี้ยังไม่ผ่านการใช้นะครับผิวลุ้งมากนะฮะ นี่นะครับด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมผิวยังลุ้งอยู่เลยนะฮะ เขาเป็นไข่ปลาล้อมรอบนะครับเพื่อนๆเราเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับมีช้าง ป้องอยู่สองข้างนะครับแล้วก็เขียนว่าพระครูวิสัยโสพลนะครับ วงเล็บทิมนะครับก็คือเป็นหลวงพ่อทวดแล้วก็ท่านอาจารย์ทิมนะครับซ้อนกันอยู่นะครับ ก็เลยเรียกว่าพุทธซ้อนนะครับบางทีก็เรียกว่าเหรียญขี่คอนะครับ เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าใช้เนี่ยก็จะมีบารมีได้นั่งอยู่เหนือ ผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะก็จะเป็น สถูปนะฮะ ของหลวงพ่อทวดที่วัดช้างให้แล้วก็มีตุ๊กตาอยู่ข้างในนะครับมีช้างอยู่สองข้างนะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นอยู่ดีมีสุขนะฮะสร้างโดย ท่านอาจารย์ทองนะวัดสำเภาเชยปัตตานีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับแล้วก็มีเขียนว่านอจุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาซูมดูกันไปในรายละเอียดของเหรียญนะครับจะได้ไม่ เสียเวลานะครับ ดูเริ่มจากห่วงก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับห่วงก็เจาะรูประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เขาปิ้นคมๆนะฮะเนี่ยฮะมีวงวง ตรงขอบสันตรงนั้นเห็นไหมฮะ เป็นวงกลมๆกลมๆกลมๆตรงใกล้ขอบนะครับเนี่ยนะฮะ เยอะเลยนะเห็นไหมฮะ อ่า นะครับทีนี้มาดูหน้าหลวงพ่อทวดนะครับดูตรง อ่าดูตรงพื้นเหรียญตรงฟอนต์นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมเป็นเส้นกระจาย โลหะที่ถูก ปั๊มนะฮะ นี่หน้าหลวงพ่อก็ชัดนะฮะเมตตา สวยงามดูบนเศียรของหลวงพ่อเห็นไหมครับ มีความกระจายของเนื้อโลหะนะครับ นี่นะครับวัดช้างให้นะครับ ดูอาจารย์ทิมนะครับ เหรียญนี้เป็นทองแดงรมดำนะครับ อ่า อย่างเงี้ย ดูเม็ดตาของหลวงพ่อนะครับ คมชัดเลยนะครับเนี่ยนะ ฟอนต์ต่างๆก็ชัดเจนนะครับขอบ เป็นพระอายุประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับสร้างเมื่อปี สี่แปดนะครับก็ประมาณสิบแปดปีที่แล้วนะครับโดยท่านอาจารย์ทองนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองส่องดูพื้นเหรียญสักนิดนะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะฮะในองค์สถูปของหลวงพ่อทวดที่จะมีตุ๊กตาอยู่นะฮะหนึ่ง อยู่อย่างนี้นะครับอ่าชื่อรุ่นก็เนี่ยนะครับ รุ่นอยู่ดี นะครับ มีสุขนะครับ สองห้าสี่แปดนะครับ มีนอนเนนจุดอยู่ข้างล่างนะครับนะครับ ผิวลุงสวยมากนะครับเหรียญนี้นะ เห็นนะครับ เดี๋ยวดูขอบตัดสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆดูจากด้าน นี้ก่อนนะครับ ขอบตัดก็เกือบจะตัด เต็มนะฮะมีขอบด้านล่างนิดนึงเห็นไหมฮะที่เหลืออยู่หน่อยนึงนะครับเนี่ยนะฮะ เห็นนะครับ อ่ะนะครับ เห็นไหมฮะมีตรงนี้เหลืออยู่หน่อยนึงนะครับ เกือบจะขาดหมดนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับก็ตัดไปจนเกือบสุดนะครับแล้วก็มี slope นิดนึงนะครับตรงนี้นะตรงสันขอบตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยงามน่าใช้อีกเหรียญหนึ่งในสายหลวงพ่อทวดนะครับท่านอาจารย์ทองท่านก็เป็นสาย หลวงพ่อทวดนะครับแล้วก็เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวปัตตานีเยอะมากมายนะครับ มีผู้หาเหรียญของท่านไปใช้เยอะนะฮะ นี่ถ้าเพื่อนๆเจอเหรียญพุทธซ้อนที่เป็นท่านอาจารย์ทองปีสี่แปด รุ่นอ่า อยู่ดีมีสุขนะฮะเนี่ยนะอยู่ดีมีสุขนะครับ ก็ลองหามาใช้ดูนะครับเหรียญสวยๆนะครับ ยังทันนะฮะปลุกเสกโดยอาจารย์ทองนะครับอายุก็สิบแปดปีนะครับเหรียญนี้ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สั้นๆนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญพุทธซ้อนเหรียญขี่คอนะฮะที่ปลุกเสกโดยท่านอาจารย์ทองวัดสำเภาเชยนะครับเป็นหลวงพ่อทวดอาจารย์ทิมนะครับรุ่นอยู่ดีมีสุขปีสี่แปดนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ